ขายไอติมเหรอคะ นี่ไงที่ตักไอติม ที่ตักไอติม อันนี้ถ้วย ถ้วยอยู่ข้างล่างมีไหมคะ ถ้วยอยู่ข้างล่างมีไหมนี่ไง มีถ้วยอยู่ข้างล่างอ๋อไม่มีอ่ะ มีแค่นี้เหรอคะ อ๋อถ้วยอยู่นี่หรือเปล่า นี่ไงเดี๋ยว ถ้วยอยู่นี่ อ่ะ ตักไอติมใส่ถ้วยแล้วก็ตกแต่งนะ เอาสตรอเบอรี่ด้วยนะ โอ้ยเก่ง ใส่ไปเลยค่ะ อ่า โอเค เอาสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ โอเค เอาสองก้อนพอเอาท็อปปิ้งค่ะ ท็อปปิ้งอยู่ข้างหลัง เอาสองก้อนพอค่ะ เอาท็อปปิ้งทุกอย่างเลยนะ ใส่ทุกอย่างเลย ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ว้าว ทุกอย่างเลยนะ โอเค พอแล้ว <laughs> อันนั้นที่ทำไปนู้น พอแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ โอเคอะค่ะ ขอบคุณค่ะ อู้